สวัสดีเพื่อนๆชาว PokemonGO ทุกคนนะครับก็วันนี้มาพบกับการอัปเดตกิจกรรมนะครับโดยรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ของ PokemonGO ก็ว่าได้นะซึ่งโดยปกติแล้วพวกกิจกรรมใหญ่ๆนะครับผมจะทำเป็นอินโฟกราฟิกแยกออกมานะแต่ในรอบนี้นะครับผมว่าผมจะมาอ่านรายละเอียดคร่าวๆก่อนเนาะเอาไว้ทุกคนนะครับเห็นภาพรวมของกิจกรรมนี้เนี่ยว่าเขาชูโปเกมอนอะไรบ้างแล้วก็ตัวธีมของกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมอะไรนะซึ่งเอาจริงหลายๆคนนะครับน่าจะเห็นตามช่องทางต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือคลิปวิดีโอของคนอื่นๆเนาะโดย GO ไวลด์แอเรีย ปี 2025 นี้นะครับจะดำเนินเนื้อเรื่องนะครับด้วยเจ้าเบโรบ้านั่นเองนะครับเป็นโปเกมอนเจ้าตัวนี้นะซึ่งเป็นประเภทความมืด Fairy นั่นเองนะครับซึ่งดังนั้นในกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นการชูโปเกมอนนะครับประเภทความมืดและก็ประเภท Fairy นั่นเองนะซึ่งถ้าดูจากด้านซ้ายครับก็จะเป็นเจ้าเดวิลกับเฮลกานะเป็นประเภทความมืดไฟเนาะส่วนด้านขวาครับจะเป็นโพนิตะเนาะแต่โพนิตะตัวนี้เป็นพลังจิตนะถ้าบังเอิญว่าร่างวิวัฒนาการเขาเป็นแกนหลอบนะครับแกนหลอบตัวนี้เนี่ยเป็นพลังจิต Fairy นะซึ่งก็จะเห็นว่าเขาแบ่งแยกนะครับเป็นฝั่งความมืดแล้วก็ฝั่ง Fairy นะซึ่งเบโรบ้านะครับมาพร้อมกับร่างวิวัฒนาการด้วยนะเจ้ากิโมแล้วก็โอลังเกะนะครับซึ่งแอบแซมแซมเจ้าอันโนนะครับตัว W เนาะพอเป็น GO ไวลด์ครับดังนั้นตัว W เนี่ยก็สำคัญสำหรับกิจกรรมนี้เหมือนกันซึ่งรายละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตัว Pokemon GO ไวลด์แอเรีย ที่เราจะพูดถึงในรอบนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องของกิจกรรมทั่วโลกเนาะซึ่งความจริงแล้วพวกกิจกรรมใหญ่ๆครับจะมีกิจกรรมที่จัดในสถานที่จริงด้วยโดยกิจกรรม GO ไวลด์แอเรีย นะครับของสถานที่จริงเนี่ยเขาจะจัดที่นางาซากินะประเทศญี่ปุ่นนะครับวันที่ 7-9 พฤศจิกายนปี 2025 เนาะถ้าใครที่มีโอกาสไปเล่นได้นะครับก็ไปเล่นดูนะก็เป็นการเปิดประสบการณ์นะครับในการไปเล่นสถานที่จริงของเกม Pokemon GO นะแต่ถ้าใครที่ไปไม่ได้นะครับก็รอกิจกรรมพร้อมกันทั่วโลกนะซึ่งกิจกรรมทั่วโลกนะครับจะจัดตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 16 พฤศจิกายน ปี 2025 นะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเทรนเนอร์ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นะแต่ถ้าใครนะครับที่เป็นสายเสียเงินนะหรือเรียกง่ายๆชอบอุดหนุนเกม Pokemon GO นะครับก็ซื้อตั๋วกิจกรรมนี้ได้นะซึ่งการซื้อตั๋วนะครับเขาจะมอบพวกงานวิจัยสุดพิเศษพวกโบนัสเพิ่มเติมนะครับหรือแม้กระทั่งโอกาสเพิ่มขึ้นในการเจอโปเกมอนตัวสีแตกต่างนะดังนั้นใครที่อยากเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นให้สนุกยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถซื้อตั๋ว GO ไวลด์แอเรีย ปี 2025 ได้นะซึ่งการซื้อตั๋วนะครับก็สามารถซื้อที่ Pokemon Go Web Store ได้เลยนะครับนอกจากเราจะได้ตั๋วแล้วยังมีไอเทมอื่นๆให้ด้วยนะซึ่งไอเทมหนึ่งที่เขาจะให้นะครับเป็นไอเทมอวตารใหม่นะสำหรับใครที่ซื้อตั๋ว Pokemon GO ไวลด์แอเรีย ปี 2025 นะครับรับไปเลยไอเทมอวตารมงกุฎดอกไม้นะซึ่งมันก็เป็นที่คาดน่ารักน่ารักนะครับก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกสำหรับคนที่ซื้อตั๋ว GO ไวลด์แอเรีย ปี 2025 เนาะราคานะครับ 130 บาทนะโดยสามารถซื้อนะครับได้ตั้งแต่ล่วงหน้าไปจนถึงวันสุดท้ายของกิจกรรมอีเวนต์เลยก็ได้นะ ก็เรียกได้ว่ามีเวลาตัดสินใจเนาะแต่ถ้าซื้อแล้วนะครับแนะนำนะครับมาเล่นให้คุ้มๆเลยนะทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะโอเคครับมาถึงไฮไลท์นะของกิจกรรมนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเขาดำเนินเรื่องด้วยตัวเบโรบาเนาะซึ่งเบโรบานะครับร่างวิวัฒนาการสุดท้ายเขาคือโอลองเกะนะและโอลองเกะนะครับมันมีร่างพิเศษด้วยนะครับเป็นโอลองเกะกิกาแม็กนั่นเองนะซึ่งโอลองเกะกิกาแม็กนะครับจะเปิดตัวในกิจกรรมนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับการเปิดตัวกิกาแม็กนะครับมันจะปรากฏตัวใน Battle Max ระดับ 6 ดาวนะก็สามารถหา Battle Max 6 ดาวนะครับภายในกิจกรรมนะทั้ง 2 วันเลยนะซึ่งส่วนตรงนี้ครับเขาบอกไว้ว่าเทรนเนอร์ทุกท่านมีโอกาสเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโอลองเกะกิกาแม็กในเนื้อเรื่องงานวิจัยพิเศษเฉพาะอีเวนต์นะครับซึ่งเขามีของรางวัลเป็นโอลองเกะกิกาแม็กเนาะซึ่งผม ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเนื้อเรื่องงานวิจัยพิเศษเนี่ยปกติแล้วมันสำหรับคนซื้อตั๋วนะแต่ถ้าวันจริงแล้วทุกคนไม่ได้ตัวงานวิจัยนี้นะครับก็มองหา Battle Max 6 ดาวแล้วก็ไปตีกับเพื่อนๆจำนวนคนเยอะๆเอาเนาะยิ่งล่าสุดเขาอัปเดตกิกาแม็กนะครับเขาได้ตั้ง100 คนแล้วนะถ้ารู้ว่าไปเล่นในสถานที่คนเยอะไม่ได้ครับก็รีบตุนเหรียญนะครับแล้วก็ใช้บัตรตีไกลไปเข้าร่วมตีเจ้าโอลองเกะกิกาแม็กเนาะซึ่งสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะครับโอลองเกะกิกาแม็กนะมีสี shiny ให้ลุ้นได้ด้วยนะครับใครโชคดีนะอาจจะได้สี shiny สวยๆกลับไปก็ได้นะถัดมานะครับก็เป็นโอลองเกะเปิดตัวเหมือนกัน <laughs> ซึ่งผมคิดว่า part นี้นะครับเขาน่าจะทำก่อนที่เจ้าโอลองเกะกิกาแม็กเนี่ยมันจะประกาศออกมาตามทีหลังเนาะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับเบโรบ้าเนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องของกิจกรรมนี้เลยก็ว่าได้นะซึ่งเขาก็มาพร้อมกับร่างวิวัฒนาการทุกร่างของเขาเลยครับไม่ว่าจะเป็นกิโมหรือโอลองเกะนะโดยเบโรบ้านะครับหาได้ตามธรรมชาติในกิจกรรมนี้เลยหรือจะเลือกฟักไข่จากไข่ 5 กิโลเมตรก็ได้โดยมีโอกาสเจอตัว shiny ได้ด้วยนะครับสำหรับเบโรบ้านะและถ้าวิวัฒนาการไปเป็นกิโมนะครับใช้ลูกอม 25 เม็ดจากกิโมไปเป็นโอลองเกะนะครับใช้ลูกอม 100 เม็ดนะครับซึ่งเอาจริงลูกอมก็ไม่ได้ใช้เยอะนะใช้พอๆกับพวก starter เนาะแต่ด้วยความที่เขาเปิดตัวใหม่นะครับเราอาจจะต้องเสียเวลาในการฟาร์มลูกอมนิดนึงในช่วงกิจกรรมนั้นนะครับเพื่อนๆอาจจะหาเปิด Mega Fairy กับ Mega ความมืดแล้วก็ใช้ผลพายเนาะเพื่อช่วยทำให้เราเนี่ยได้ลูกอมเจ้าเบโรบ้าได้เยอะขึ้นนะครับถัดมานะเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการตีบอส Shadow ในกิจกรรมนี้ด้วยนะเพราะในกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นการกลับมาของดาร์คไรแล้วก็เคซิเลียในรูปแบบ Shadow นะเพราะถึงแม้ว่าดาร์คไร Shadow กับเคซิเลีย Shadow นะครับจะเคยปรากฏตัวในฐานะโปเกมอนของซากากิมาก่อนเนาะแต่ในรอบนี้เนี่ยจะเปิดตัวในรูปแบบของการตีบอสให้กับเราโดยวันเสาร์นะครับจะมีแค่เคซิเลีย Shadow แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยจะมีแค่ดาร์คไร Shadow นะเรียกได้ว่านะครับถ้าใครจะเล่นเนี่ยต้องเล่นทั้ง2วันเลยนะเนี่ยซึ่งตามธรรมเนียมนะครับพวกโปเกมอน Shadow ในตำนานที่ปรากฏตัวในรูปแบบของการตีบอสเนาะจะมีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างได้ด้วยนะโอ้ยกิจกรรมนี้มีแต่ตัวที่อยากได้สีแตกต่างเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีแต่สีแตกต่างมาทั้งนั้นเลยนะซึ่งนอกจากตัวที่เคยกล่าวมานะครับยังมีการเปิดตัวของโปเกมอนสีแตกต่างตัวอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นอันโนนตัว W มิบริมนะครับสีแตกต่างนะครับก็จะถูกเปิดตัวในรูปแบบของสีแตกต่างในกิจกรรมนี้ด้วยนะ ถัดมาก็จะเป็นพื้นหลังพิเศษใหม่นะครับของกิจกรรมนี้เลยนะ ซึ่งโปเกมอนที่มีโอกาสในการได้รับพื้นหลังนะครับก็จะมีเจ้าเครซิเลียดาร์กไลชาโดเนาะคิเทรุกุมะนะครับสวมผ้าคลุมนะ อันนี้เป็นชุด costume นะครับแล้วก็โอลังเกะกิกาแม็กนะ ซึ่งโปเกมอนเหล่านี้นะครับจะได้จากการตีบอสแล้วก็เข้าร่วม Battle Max เนาะซึ่งถ้าใครที่เข้าร่วมเหล่านี้นะครับมีโอกาสได้พื้นหลังสวยๆกันด้วยนะโอเคครับ หมดแล้วสำหรับไฮไลท์เนาะเดี๋ยวเรามาดูพวกโปเกมอนเด่นในกิจกรรมนี้นะครับ อย่างที่บอกไป Battle Max ในกิจกรรมนี้ครับ เป็น Battle Max 6 ดาวนะ มีเจ้าโอลังเกะกิกาแม็กนะครับ ดังนั้นใครที่จะไปเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ช่วงวันศุกร์เนี่ยตุนอนุภาคแม็กกันไว้เลยนะ พอถึงวันกิจกรรมเราจะได้มีอนุภาคแม็กเยอะๆ เอาไว้ตีเจ้าโอลังเกะกิกาแม็กกันนะครับ ถัดมาจะเป็นการตีบอสนะครับ ก็บอส 3 ดาวจะเป็นบอสในชุด costume นะครับ เป็นคิเทรุกุมะนะครับสวมผ้าคลุมนะ ซึ่งเอาจริงมันน่ารักมากเลยนะ ผมอยากได้มาก แต่บางครั้งผมก็เสียดายบัตรสีเขียวของผมเหลือเกินนะ แต่ถ้าใครไปตีนะครับ นอกจากจะได้ลุ้น shiny แล้วเนี่ย อาจจะได้พื้นหลังสวยๆก็ได้นะต่อไปก็เป็นการตีบอสชาโดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ในวันเสาร์นะครับจะเป็นเครซิเลียชาโดนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับจะเป็นดาร์กไลชาโดเนาะ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนะครับมีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างได้ทั้งคู่เลยนะ และถ้าใครจะตีตัวไหนนะครับก็ต้องไปตีตามวันนั้นนะ มาถึงโปเกมอนที่ปรากฏตัวในธรรมชาตินะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ว่ากิจกรรมนี้นะครับเขาชูโปเกมอน 2 ประเภทนะ เป็นความมืดแล้วก็ fairy นะครับ ดังนั้นตลอด 8 ชั่วโมงของกิจกรรมในแต่ละวันนะ ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนชั่วโมง ระหว่างชั่วโมงความมืดและก็ชั่วโมง fairy นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละชั่วโมงนะครับก็จะมีโปเกมอนที่แตกต่างกันเนาะ โดยตัวชั่วโมงความมืดนะครับจะมีเนียสอโลล่าเบโตเบต้าโลล่าโกสโฮโฮยามิคาราสึนิวล่าเดวิลโปชิเอนาจิกุสกุมะกาล่าทาเนโบซูจินินซาโบเนียโคโรโบชิ สกังพู สกอปี้ซึรุกุ โซรัว ทามาเกะทาเคะ โมโนสึ มาอิกะ โบคุเร เบโรบา แล้วก็โดราเมชิยะนะครับ ซึ่งทุกตัวมีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างได้ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นโดราเมชิยะนะ ในส่วนของอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ เป็นชั่วโมง fairy นะ ก็จะมีเจ้าปิ๊ปปี้ โรคอนาโลล่า พูริน โพนิตะกาล่า ลักกี้ โทเกชิก มาริว บู ราว เอเนโค ทิวโท ฮินบาร์เชอรินโบ ทาบุเนะ โมนเมน เนสเปอร์ เดเดนเด เครฟฟี่ อาชิมาริ อาบูรี มิบริม เบโรบา แล้วก็มินิฟนะครับ ซึ่งทุกตัวนะครับมีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างเนาะ ยกเว้นเจ้าเครฟฟี่นะครับ ซึ่งเอาจริงทั้ง 2 ชั่วโมงนี้ครับก็จะมีเจ้าเบโรบานะครับปรากฏตัวทั้ง 2 ชั่วโมงเลยนะ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่าจะไม่เจอเจ้าเบโรบานะ แต่จากที่ดูดูแล้วนะครับโปเกมอนที่น่าสนใจสำหรับผมนะในชั่วโมงความมืดเนี่ยจะเป็นโดราเมชิยะนะ ส่วนชั่วโมง fairy นะครับก็จะมีเคฟฟี่ก็จริงแหละแต่เคฟฟี่เนี่ยมันเคยปรากฏตัวในกิจกรรมใหญ่มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ซื้อตั๋วในรอบที่แล้วเนาะเคฟฟี่เนี่ยอาจจะค่อนข้างน่าตื่นเต้นสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะ แต่สำหรับผมใน list รายชื่อพวกนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ผมสนใจเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะมีแค่เบโรบ้านั่นแหละแต่มันปรากฏทั้ง 2 ชั่วโมงเลยนะ โอเคมาถึงไฮไลท์สุดสำคัญนะครับที่คิดว่า หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างจะเรียกร้องเหลือเกินนะ พอมีกิจกรรมใหญ่อะไรมานะครับทุกคนจะถามหาโปเกมอนทรงพลังตลอดเลยนะ ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษของมันนะครับก็คือ Mighty Pokemon นะ มันเคยปรากฏตัวนะครับในกิจกรรม GO ไวลด์แอเรีย ในปีก่อนแล้วนะ ซึ่งในปีนี้นะครับมันก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับโปเกมอนทรงพลังนะ ซึ่งมันทรงพลังยังไงนะครับ คุณลักษณะของโปเกมอนทรงพลังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันจะมีค่าพลังเนี่ยค่อนข้างสูงครับพวกพลังโจมตีพลังป้องกันหรือ HP เนี่ยเรียกได้ว่านะครับเกือบจะเต็มหลอดกันทั้งนั้นเลยนะ บางตัวเนี่ยโผล่มาแบบ 4 ดาวเลยนะครับ แล้วโปเกมอน Mighty นะครับมักจะมีขนาด XL หรือ XXL นะครับ และที่สำคัญสุดๆเลยนะครับก็คือมันจับยากมาก ซึ่งมันจะจับยากก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่า CP ที่มันโผล่มาเนี่ยค่อนข้างจะสูง เรียกว่าถ้าเทรนเนอร์มือใหม่นะครับมาเล่นกิจกรรมนี้นะ จะได้โปเกมอน CP สูงกลับไปใช้ได้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าจับได้นะ ซึ่งเจ้า Mighty Pokemon หรือโปเกมอนทรงพลังนะครับก็มีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างได้เหมือนกัน ซึ่งถึงแม้ว่ามันจับยากนะครับในตัวกิจกรรม GO ไวลด์แอเรีย นะเขามีไอเทมหนึ่งนะครับเป็นบอลสำหรับกิจกรรมนี้นะที่เรียกว่า Safari Ball Go นะครับตัว Safari Ball Go นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยจับโปเกมอนนะอาจจะไม่ใช่ Mighty Pokemon ก็ได้นะครับเราสามารถใช้ Safari Ball Go เนี่ยจับได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราใช้ไปจับพวก Mighty Pokemon นะครับมันจะจับได้ง่ายขึ้นนะ แต่ถึงบอกว่าจะง่ายขึ้นนะครับก็ยังยากอยู่ดีนะ ซึ่งตัว Mighty Pokemon นะครับก็จะหายากประมาณนึงอยู่นะ แล้วก็ในแต่ละวันนะครับจะปรากฏไม่เหมือนกันนะ ในวันเสาร์นะครับ Mighty Pokemon นะครับจะมีพูคูรินแกลอบกาล่านะครับบันกิลาสคูชีตแอปโซโกลุกบริมออนทาจิฟุซากุมะนะครับแล้วก็มัสคเนียนะ ซึ่งสำหรับผมนะครับตัวที่ผมค่อนข้างจะสนใจเลยนะ ก็คือเป็นเจ้าบันกิลาสนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันมีร่างเมกาแล้วก็ตัวมันนะครับก็ถือว่าเป็น pseudo โปเกมอนด้วยนะ และสำหรับวันอาทิตย์นะครับจะมีคิวคอนอลล่ามาตาโรกัสกาล่าแกรนบูเฮลกาเซอร์ไนดอนคาราสึกาเบียสโดราเปียน และก็มานิวลานะครับซึ่งเช่นกันนะครับตัวที่น่าสนใจสำหรับผมก็คือกาเบียสเนาะเป็น pseudo โปเกมอนนะครับแล้วก็มีร่างเมกาด้วยนะ แต่ถ้าใครสายสวยนะครับไปเลือกเซอร์ไนก็ได้นะ แต่บอกเลยนะครับเซอร์ไนท์อ่ะปกติก็จับยากอยู่แล้วนะ มันมาเป็น Mighty อีกเนี่ยผมว่าโอ้ยจับโคตรยากแน่ๆเลยนะ ซึ่งใครที่อยากได้ Mighty โปเกมอนนะครับรอได้เลยนะกิจกรรมนี้ แต่บอกไว้ก่อนมันโผล่ก็ยากนะ แล้วก็จับก็ยากด้วยนะครับเผื่อใจกันหน่อยนะ ถัดมานะครับเป็นการฟักไข่นะครับก็กิจกรรมนี้เนาะอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาชูไข่ 5 กิโลเมตรนะซึ่งในไข่นี้ครับมีโอกาสฟักได้มาเนเน่เมกุโรโกะนะครับโคมาทาน่าเมเลซี่เบโรบาแล้วก็คานุจังนะครับซึ่งทั้ง 6 ตัวนี้นะสามารถเจอตัวสีต่างๆได้ยกเว้นคานุจังนะครับกับตัวที่สนใจนะครับก็น่าจะเป็นเบโรบากับคานุจังเนาะแต่ตัวอื่นๆก็ค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ว่าเราให้ความสำคัญกับ 2 ตัวนี้มากกว่านะแต่มันก็มาแบบสุ่มเลยเนาะจริงนะ ถัดมานะครับเป็นการเผชิญหน้ากับเครื่องหอมนะ ซึ่งตัวเครื่องหอมนี้นะครับจะไม่ใช่เครื่องหอมรายวันนะ เป็นเครื่องหอมแบบปกตินะ ซึ่งการใช้เครื่องหอมนะครับมันดียังไงนะ ตัวเครื่องหอมนี้ครับอาจจะดึงดูดโปเกมอนทรงพลังมาให้เราได้นะ ซึ่งโปเกมอนทรงพลังที่มันอาจจะดึงดูดนะครับก็จะมีคิวคอนโดล่าแกลลอบกาล่าบันกิลาสคูชีตแอปโซกาเบียสโดราเปียนมานูลาบริมออน มาสคเนียนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครอยากเจอโปเกมอนทรงพลังได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ใช้เครื่องหอมในกิจกรรมนี้นะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ การใช้เครื่องหอมนะ จะทำให้มันมีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือเราต้องเดินบ่อยๆนะครับ เดินเรื่อยๆนะ มันจะทำให้โปเกมอนเนี่ยมันเด้งได้บ่อยนะ ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยโปเกมอนจะเด้งได้น้อยมากๆเลยนะครับโอ้ยในที่สุดนะครับผมก็เห็นสักทีนะคำว่าพิเศษเฉพาะผู้มีตั๋วนะ ถึงแม้ตั๋วในรอบนี้มันจะค่อนข้างถูกนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าการที่เรามีตั๋วเนี่ยเราได้อะไรนะ <laughs> ก็สำหรับคนที่มีตั๋วนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องหอมนะครับ ยกเว้นเครื่องหอมรายวันเนาะ นอกจากพวกโปเกมอนทรงพลังที่เราจะดึงดูดได้นะครับ ก็ยังสามารถดึงดูดอันโนนได้ด้วยนะครับ จะมีอันโนนตัว D ตัว I ตัว L แล้วก็ตัว W นะ ก็คือเป็นอันโนนที่สะกดเป็นคำว่า Y นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ list ตรงนี้นะครับก็เหมือนโปเกมอนทรงพลังข้างบนเลยเนาะเอาจริงไม่น่าตื่นเต้นเลยใช่ไหมครับ แต่มันมีข้างล่างอีกครับ <laughs> สำหรับคนที่มีตั๋วนะครับจะมีโอกาสในการดึงดูดโปเกมอนทรงพลังนะครับที่เป็นเจ้ายุกซี่เอมริดแล้วก็อักนอมนะครับดูน่าตื่นเต้นไหมครับก็ค่อนข้างน่าตื่นเต้นอยู่นะ ไม่แน่นะทุกคนอาจจะได้4ดาว XXL Shiny ของเจ้าโปเกมอนภูตแม่น้ำโขงทั้ง 3 ตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแต่สำหรับผม complete เรื่องสี shiny เจ้า 3 ตัวนี้ไปแล้วก็เลยเฉยๆนะโอเคครับ งานวิจัยนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าเขาเคยเกริ่นว่างานวิจัยพิเศษเนี่ยมันเป็นของคนมีตั๋วนะ แต่ในส่วนของโอลองเกะกิกาแม็กเนี่ยเขาพูดเหมือนว่าทุกคนจะได้นะ ซึ่งผมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่มีตั๋วนะครับ เราก็จะมีงานวิจัยพิเศษสำหรับกิจกรรมนี้นะ โดยตัวงานวิจัยนะครับจะให้เราเลือกเส้นทางนะ ระหว่างเส้นทางความมืดหรือเส้นทาง fairy นะครับ เราอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหนเลือกเดินทางไหนนะ ซึ่งการเลือกเส้นทางนะครับก็จะมีผลต่อเหรียญรางวัลในเกมให้กับเรานั่นเองนะ เรียกได้ว่านะครับถึงแม้ว่าเราจะซื้อตั๋วนะครับ แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาเลือกอยู่ดีนะว่าเราจะเป็นความมืดหรือ fairy ไม่มีโอกาสที่จะได้เหรียญ2เหรียญพร้อมกันนะครับ ต้องได้แค่เหรียญเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ก็มีงานวิจัยภาคสนามนะครับ เพื่อนๆสามารถหมุนเสาโปเกสต็อปในช่วงอีเวนต์เนาะก็อาจจะได้รับงานวิจัยประจำอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะมีพวกโปเกมอนทีมอีเวนต์นะ เป็นของรางวัลให้กับเรานะครับ ไม่แน่ใจว่ามีพวกเบโรบ้าให้เราหรือเปล่านะ แต่จากที่เขาเปรยไว้นะครับเบโรบ้าปรากฏในธรรมชาติกับไข่ 5 กิโลเมตรนะ โอเคครับ ถัดมาเป็นโบนัสและฟีเจอร์นะครับสำหรับคนที่ไม่มีตั๋ว หรือเรียกได้ว่าทุกคนจะได้โบนัสนี้เหมือนกันนะ ก็คือในช่วง 10 โมงเช้านะครับ จนถึง 6 โมงเย็นของทั้ง 2 วันนะครับ จะมีโบนัสบัตรตีบอสฟรีสูงสุด 3 ใบจากการหมุนแผ่นภาพยิมนะ ขีดจำกัดการรวบรวมอนุภาคแม็กนะครับ เพิ่มเป็น 1,600 แล้วก็หากถ่ายภาพนะครับอาจได้เจอเซอร์ไพรส์นะครับซึ่งเขายังไม่บอกนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะซึ่งจะเจอเซอร์ไพรส์นะครับได้ทั้งหมด3ช็อต3ครั้งต่อวันนะซึ่งเอาจริงนะโดยปกติแล้วนะครับเวลาถ่ายรูปเนี่ยเราจะเจอปิกาจูเนาะแต่ในรอบนี้นะไม่มีปิกาจูเลยนะครับซึ่งมันจะออกมาเป็นตัวไหนเนี่ยคนต้องมาลุ้นกันเนาะซึ่งสำหรับสายฟรีนะส่วนที่ผมมองว่ายากนะครับก็คือขีดจำกัดการรวบรวมอนุภาคแม็กนะโดยปกติแล้วนะครับเราหมุนเสา power spot เนี่ยได้ประมาณ 100ถึง120 อนุภาคแม็กเนาะดังนั้นถึงเขาเพิ่มขีดจำกัดในการรวบรวมให้กับเรานะแต่ถ้าในบริเวณนั้นนะครับไม่มีเสา power spot ก็น่าจะเป็นงานยากเหมือนกันนะครับเราต้องเดินทีละ2กิโลเมตรเพื่อรวบรวมอนุภาคแม็กให้ได้ทีละ300หน่วยเนี่ยงานยากเหมือนกันนะดังนั้นใครไปเล่นในพื้นที่ที่มีเสา power spot เยอะๆนะครับอาจจะเล่นได้ง่ายกว่านะในการรวบรวมอนุภาคแม็กนะครับโอเคครับสำหรับคนที่มีตั๋วนะครับก็จะได้โบนัสเพิ่มเติมเนาะอย่างแรกนะครับโบนัสที่โดดเด่นสำหรับคนที่มีตั๋วนะครับก็คือโอกาสในการได้โปเกมอน shiny นะครับมากขึ้นกว่าเดิมนะขีดเส้นใต้คำว่าโอกาสนะครับเป็นโอกาสเท่านั้นนะแต่จากที่เล่นๆมานะครับก็ถือว่าได้ประมาณนึงอยู่นะแต่สำหรับความรู้สึกของผมผมก็ยังรู้สึกว่าผมอยากได้มากกว่านี้นะแต่ถ้าเทียบกับพวก ID รองๆนะครับก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับโบนัสถัดมานะครับเป็นขีดจำกัดการรวบรวมอนุภาคแม็กนะครับก็จะเพิ่มเป็น 3,200 ก็จะมากกว่าโบนัสแบบปกติเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเรานะครับไปสอบ power spot นะครับหรือเราเดินสำรวจนะครับเราจะได้อนุภาคแม็กนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติเนาะอันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับใครที่ไม่ซื้อตั๋วเนี่ยการรวบรวมอนุภาคแม็กนะครับก็อาจจะยากนิดนึงนะนอกจากนี้ยังมีโบนัสนะครับใช้อนุภาคแม็กเหลือเพียงแค่3/4สำหรับการปลดล็อกหรือเพิ่มพลังสำหรับท่าแม็กนะสายตีบอสนะครับเขาก็เพิ่มบัตรตีบอสฟรีสูงสุดให้6ใบนะครับจากการหมุนแผ่นภาพยิมนอกจากนี้ก็เป็นโบนัสเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะลูกอม2เท่าจากการจับโปเกมอนโอกาสในการได้รับไข่5กิโลเมตรจากการหมุน2โปเกสต็อปแล้วก็แผ่นภาพยิมหมายความว่านะครับในกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าใครโชคร้ายเนี่ยอาจจะหมุนไม่ได้ไข่5กิโลเมตรก็ได้นะต้องมาลุ้นนะครับว่าจะได้ไข่2 5 หรือ10กิโลเมตรเนาะนอกจากนี้ครับระยะทางฟักไข่สำหรับคนที่มีตั๋วนะครับก็เหลือครึ่งเดียวอุปกรณ์ปล่อยรัวนะครับจะอยู่ได้นาน2ชั่วโมงแล้วก็ในส่วนของถ่าย snapshot นะครับจะถ่ายได้มากกว่าเนาะถ่ายได้6ครั้งต่อวันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับผมราคา230 บาทก็ถือว่าก็น่าราคาเป็นมิตรอยู่นะแต่มันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แบบโดดเด่นโดดเด้งอะไรขนาดนั้นเนาะนอกจากนี้สำหรับคนที่มีตั๋วนะครับก็ยังมีพวกโบนัส trade เนาะหรือการแลกเปลี่ยนโปเกมอนนะครับก็จะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกาถึง 23:59 นาทีนะสำหรับตัวโบนัสแลกเปลี่ยนนะครับมันจะให้กว้างกว่าเนาะให้เต็มวันเลยนะมันจะไม่เหมือนโบนัสก่อนหน้านี้นะครับมันจะปรากฏแค่ช่วงเวลาอีเวนต์เท่านั้นซึ่งตัวโบนัสแลกเปลี่ยนนะครับจะทำให้เราแลกเปลี่ยนพิเศษเนี่ยได้เพิ่มเป็น6ครั้งต่อวันแล้วก็ตัวค่า Stardust ในการแลกเปลี่ยนนะครับจะเหลือเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะไม่รู้เหมือนเขาได้ยินเสียงผมบ่นเลยนะเขาบอกว่าเทรนเนอร์ที่มีตั๋วจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนสีแตกต่างการซื้อตั๋วไม่ได้รับประกันว่าจะได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนสีแตกต่างปาติโท ก็เรียกง่ายๆนะครับก็คือมันเป็นการเพิ่มโอกาสเนาะมันไม่ได้การันตีว่าเราจะต้องได้นะถ้าเราโชคร้ายจริงๆนะในกิจกรรมนี้เราอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับแต่ผมบอกแล้วมันน่าจะเกิดได้น้อยมากๆเลยนะยกเว้นแต่เพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยขยันจับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เป็น trick เกี่ยวกับการแล้วข้างล่างก็เป็น trick เกี่ยวกับการรวบรวมวัฒนภาคแม็กเนาะก่อนที่เราจะมารับตัวโบนัสนี้เนี่ยเราจะต้องเคลียร์ระยะทางในการสำรวจนะครับ2 กิโลเมตรออกไปก่อนนะครับก็คือมารับในกิจกรรมเนาะพอรับเสร็จนะครับตัวระยะทางมันก็จะลดลงให้เราเดินได้สั้นขึ้นนะดังนั้นก่อนจะเริ่มกิจกรรม 10 โมงเช้าครับเพื่อนๆก็ไปเดินให้มันได้2 กิโลก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมากดรับในกิจกรรมนี้นะครับระยะทางมันก็จะลดลงให้กับเรานะถัดมานะครับเป็นท่าโจมตีเด่นนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยมีท่าโจมตีเด่นด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยจับโปเกมอนนะครับหรือวิวัฒนาการนะครับเป็นโปเกมอนเหล่านี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับท่าโจมตีเด่นให้กับเรานะครับมีแกนลอบกาล่านะครับได้ไวโวลเซอร์ไนท์ได้ซิงโคนอยนะครับแอปโซได้เหวี่ยงกระเด็นกราเบียสพลังปัตตภีคิเทรุคุมะสวมผ้าคลุมนะครับได้ Drain Punch ทาจิฟุซากุมะนะครับได้ Blocking แล้วก็ตัวมาสคเนียนะครับได้ Hard Punch นะซึ่งตัวส่วนใหญ่ครับจะเป็น Mighty โปเกมอนเนาะยกเว้นคิเทรุคุมะสวมผ้าคลุมนะครับส่วนนี้เนี่ยจะได้จากการตีบอส3ดาวนะอย่างสุดท้ายนะครับเป็น route นะครับหรือเส้นทางนั่นเองนะเขาบอกว่าถ้าใครนะครับที่เล่น route หรือเส้นทางนะครับจะมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนถี่ขึ้นแล้วก็ได้รับลูกอมจากคู่หูเพิ่มเติมนะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าถี่ขึ้นของเขาเนี่ยมันถี่ขนาดไหนนะแล้วก็ลูกอมจากคู่หูเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยลดระยะทางการสำรวจของคู่หูลงเหรอครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะก็เขาบอกไว้ครับว่าถ้าเราไปเล่น route นะครับเราจะได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนถี่ขึ้นแล้วก็ได้รับลูกอมเพิ่มเติมจากคู่หูนะซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้มันจะออกแบบมาเป็นยังไงเหมือนกันนะครับแต่ในกิจกรรม City Safari ผมไปเล่นมานะบอกตรงๆว่าแอบผิดหวังนะตอนแรกผมจะทำคลิปรีวิวแต่ไม่น่าจะได้ทำแล้วมาพูดในกิจกรรมนี้เลยละกันนะตอนไปเล่น route ของ City Safari นะครับมันแค่ไปเล่นเพื่อให้เรามีบันทึกว่าเราเคยเล่น route ในกิจกรรม City Safari เฉยๆนะนอกนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะแต่สำหรับกิจกรรม GO ไวลด์แอเรีย นะครับการที่เขาบอกว่าโปเกมอนถี่ขึ้นเนี่ยผมเคยเล่นในกิจกรรมหนึ่งของ PokemonGO เนาะซึ่งตัวกิจกรรมนั้นเคยเคลมว่าถ้าเราเดิน route นะเราจะได้เจอกับบาสลาโอแถบขาวนะผมบอกเลยนะทุกก้าวที่ผมเดิน route นะบาสลาโอขึ้นมาแบบจุกๆเลยนะขึ้นปุ๊บขึ้นปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าในกิจกรรมนี้นะครับใครที่อยู่ใกล้ route นะกดเล่น route ไปเลยนะครับเพราะเผื่อว่าเราเดินตามเส้นทางนะครับอาจจะมีโปเกมอนเนี่ยปรากฏขึ้นให้เราจับได้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะโอเคครับเขายังแถมมานะกลับมาตรวจสอบภายหลังสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะมันยังเหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆเลยนะครับแต่ถือว่าวันนี้เรามาแบบรีวิวมาอ่านมาดูว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจนะหลักๆก็คือพวกเจ้าเบโรบ้าโอรังเกะกิกาแม็กชาโดว์ดาร์กไลท์ชาโดว์เคเซเรียนะครับแล้วก็มีโปเกมอน Mighty หน้าใหม่ๆนะครับที่จะมาปรากฏตัวในกิจกรรมนี้เนาะซึ่งเอาจริงกิจกรรมนี้ค่อนข้างน่าสนุกนะสำหรับผมนะอาจจะเพราะในกิจกรรมนี้เนี่ยมีหลายอย่างที่ให้เราแบบค่อนข้างที่จะเข้าไปร่วมเล่นได้ค่อนข้างเยอะนะครับบอส3ดาวเนี่ยเอาจริงนะมันค่อนข้างดึงดูดผมมากเลยนะหมีสวมชุด costume แต่ใจจริงผมก็ไม่ได้อยากตีมันเยอะขนาดนั้นนะผมอาจจะตีแบบเล่นๆนะ1-2 ตัวนะครับ แล้วก็ไปทุ่มให้กับโปเกมอนชาโดแทนนะ ซึ่งโบนัสบัตรตีบอสนะครับเขาก็ไม่ได้ให้เยอะนะเขาให้แค่ 6 ใบนะจากการหมุนแผ่นภาพยิมเนาะดังนั้นใครจะไปเล่นในกิจกรรมนี้สำหรับคนซื้อตั๋วนะ อาจจะต้องเก็บสะสมเหรียญนะครับ แล้วก็เอาไว้ตุนไว้เพื่อซื้อบัตรตีบอสนะครับใช้ร่วมในกิจกรรมนี้นะ แล้วก็ใครนะครับที่อยากจะเข้าร่วม Battle Max นะครับก็ต้องสะสมอนุภาค Max หรืออาจจะเก็บเหรียญอีกรอบหนึ่งนะเอามาซื้อพวกแพ็คอนุภาค Max นะเพราะมันมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะตีพวกโอลองเกะกิกาแม็กเคเซเลียดาร์กไลชาโดอย่างเงี้ยไหนเราจะต้องมาสนใจเจ้าไมตี้โปเกมอนที่เกิดตามธรรมชาติอีก โอ้เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมเนี่ยที่แบบค่อนข้างน่าตื่นเต้นและทุกคนน่าจะมือกันเป็นระวิงแหละไหนจะช่วงตีบอสจะต้องรู้สึกยังไงถ้าเกิดมีไมตี้โผล่มา ซึ่งผมอาจจะบอกไม่ได้นะครับว่าตัวกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีอะไรอัปเดตมาอีกหรือเปล่านะ ซึ่งโดยปกติแล้วทาง Pokemon Go เนี่ยเขาก็จะพวกทยอยอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็คอยติดตามข่าวสารแล้วกันนะ แต่เวลาใกล้ๆวันเนี่ยผมก็จะทำพวกอินโฟกราฟิกนะครับสรุปมาให้อีกทีนึงนะ ซึ่งถ้าใครนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับก็สามารถเอามาพูดคุยกันได้นะ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ